อว ออนทัวร์วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ศูนย์ training ของสถาบันยานยนต์ไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับท่านอธิการบดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ก็อยากให้ท่านอธิการบดีนะคะ ช่วยแนะนำศูนย์ training ที่นี่ให้ทุกคนได้ฟังหน่อย
ก็วันนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับ เป็นศูนย์ training นะครับสำหรับศูนย์ที่เรียกว่า RMUTI Love อี วี Training Center นะครับที่เรารังสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบนโยบายของ อว for อี วี ของกระทรวงอวของเรา อยากรู้หรือยังครับว่าศูนย์นี้มีความสำคัญอย่างไร
อยากรู้แล้วค่ะ
นะครับศูนย์นี้นะครับเป็นศูนย์ที่สามารถที่จะจัดฝึกอบรมให้กับบุคคลที่จะเข้าสู่สมรรถนะสูงทางด้าน อี วี นะครับเป็นช่างซ่อมบำรุง เป็นช่างที่สามารถที่เอาไปปฏิบัติงานได้จริง ตามมาตรฐานทั้งในและต่างประเทศได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว ศูนย์นี้จริงๆแล้วเรามีฐานการ training การทดสอบเนี่ยนะครับทั้งหมด เก้า ฐานหลักๆ ด้วยกันตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้น
ค่ะ
advance สำหรับนักศึกษาหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าของเราเนี่ยนะจะเรียนทั้งหมดเนี่ยเก้าฐานเรียกว่า เก้า โมดูลเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงเทียบได้เท่ากับ หนึ่ง ปี แล้วเหลืออีกปีเดียวก็จบปริญญาตรีเลยนะครับใช้ certificate ตัวนี้มาเคลมในการเข้ามาเรียนกับเรา transfer เทคโนโลยีกับเราได้เลยนะครับทั้งมาตรฐานไทยและมาตรฐานสากล ตอนนี้มาตรฐานไทยเราก็จะทำร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับแล้วก็มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เรามองถึงกำลังคนที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศไทยนอกจากนักศึกษาแล้ว เรายังมีช่างที่ต้องการการ training ทดสอบเพื่อเอาไปซ่อมบำรุงรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับยานยนต์ไฟฟ้าผมขออนุญาตแยกออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งที่กลุ่ม transformation หรือกลุ่มที่เราเรียกว่า conversion รถสันดาปเดิมเรามาเปลี่ยนให้เป็นรถ อี วี แต่เรามุ่งเน้นอีกอันนึงก็คือรถเพื่อการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร แต่ว่าพอเรา conversion ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเราต้องการช่างซ่อมบำรุงซึ่งช่างตรงนี้เราโฟกัสเลยนะครับที่เป็นกำลังคนที่เป็นเยาวชนที่อยู่ในอำเภอในจังหวัดในตำบลนั้นๆ ที่จะต้องมีความรู้เพื่อที่จะไป maintenance ซ่อมบำรุงรถ อี วี สำหรับการ conversion อีกกลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลมุ่งเป้า สามสิบ at สามสิบ ตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ ซึ่งมาตอบโจทย์ของ อว for อี วี อีกเหมือนเดิม นั่นคือกลุ่มที่เราจะเปลี่ยนเป็นรถใหม่ มาตรฐานแบบนี้สามารถซ่อมบำรุงได้ในทุกมิติทั้งตัวรถทั้งหมดเลย แล้วนอกจากนั้นยังสามารถที่จะดูแลเรื่องของสถานีชาร์จได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่คนค่อนข้างจะกังวลมากที่คือเรื่องแบตเตอรี่ ที่นี่จะมีศูนย์การเช็คเรื่องของความผิดปกติของแบตเตอรี่ มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ มีการแพ็คแบตเตอรี่ เรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวครับ
โอ้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะคะทุกคน งั้นวันนี้ขอถือโอกาสเข้าไปชมด้านในได้ไหมคะ
เรียนเชิญครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เชิญเลยครับขอบคุณครับ